สวัสดีจ้าเด็กๆ ในคลิปนี้เราจะมาเรียนกันต่อนะ ในเรื่องของสิ่งต่างๆรอบตัว แต่เป็นหัวข้อสิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์นะ มนุษย์เนี่ยมีการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติ มนุษย์เนี่ยจึงต้องมีการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อม หรือความเป็นอยู่ของตัวเองให้เข้ากับธรรมชาติให้มากที่สุดนะ และสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์เนี่ยได้ใช้ประโยชน์จากธรรมชาติ ก็ได้แก่ภูมิประเทศ ภูมิอากาศ ดิน น้ำ พืชพันธุ์ธรรมชาติ และก็แร่นะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับสภาพภูมิประเทศกันก่อนนะ สภาพภูมิประเทศเนี่ยก็หมายถึงความสูงต่ำของพื้นที่ ก็ได้แก่ลักษณะพื้นที่แบบภูเขา ลักษณะพื้นที่แบบที่ดอน ลักษณะพื้นที่แบบที่ราบ ลักษณะพื้นที่แบบที่ลุ่ม และก็ลักษณะพื้นที่แบบชายฝั่งทะเลจ้ะ เรามาดูลักษณะพื้นที่แบบแรก นั่นก็คือลักษณะพื้นที่แบบภูเขา ลักษณะพื้นที่แบบภูเขา ก็จะมีลักษณะเป็นพื้นที่สูง มีความลาดชัน พื้นที่แบบภูเขาส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะมีป่าไม้ มีสัตว์ป่า มีดิน มีหิน และก็มีแร่ และที่สำคัญก็คือลักษณะพื้นที่แบบภูเขานี้ยังเป็นแหล่งของต้นน้ำลำธารด้วยนะจ๊ะ และบนภูเขาเนี่ยก็จะมีลักษณะภูมิอากาศแบบหนาวเย็น อากาศก็จะหนาวหนาวเย็นเย็น เพราะฉะนั้นอากาศหนาวหนาวเย็นเย็นต้องใส่เสื้อผ้าแบบไหนจ๊ะ ต้องใส่เสื้อผ้าแบบหนาหนา ต้องใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาว และผู้คนที่อาศัยอยู่บนพื้นที่แบบภูเขาเนี่ย ก็จะมีการใช้ชีวิตที่ผูกพันกับธรรมชาติ ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะประกอบอาชีพหาของป่า และปลูกพืชพันธุ์ไม้เมืองหนาว และส่วนใหญ่เนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็จะประกอบอาชีพเกี่ยวกับการท่องเที่ยว ทำเป็นรีสอร์ทที่พัก ไว้บริการให้นักท่องเที่ยวเนี่ยไว้ดื่มด่ำกับบรรยากาศ อย่างเช่นการกินหมูกระทะบนดอย อย่างเงี้ยประมาณนี้ ดื่มชากาแฟชมทะเลหมอกยามเช้าอะไรประมาณนี้ และถ้าเขาทำการเกษตร ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะปลูกพืชแบบขั้นบันได และลักษณะพื้นที่แบบนี้แบบภูเขาแบบเนี้ย ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะพบทางภาคไหนของประเทศไทยจ๊ะ เด็กๆลองช่วยกันคิดสิ นั่นก็คือทางภาคเหนือของประเทศไทยจ้า อ่าเดี๋ยวเรามาต่อลักษณะพื้นที่แบบที่สองกันนะนั่นก็คือลักษณะภูมิประเทศแบบที่ดอน ลักษณะภูมิประเทศแบบที่ดอนก็จะมีลักษณะเป็น พื้นที่แบบภูเขาสลับกับที่ราบ บางทีเราก็จะเรียกว่าที่ลาดเชิงเขา เรียกว่าโนน เนินหรือโคก ลักษณะพื้นที่แบบนี้ก็จะเหมาะแก่การเพาะปลูกแบบไม้ยืนต้นเป็นพืชไร่ ลักษณะพื้นที่แบบนี้เราจะพบทางภาคไหนของประเทศไทยจ้า นั่นก็คือ ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยจ้า หรือที่เราเรียกกันว่าภาคอีสานนั่นเอง เอาละเดี๋ยวเรามาต่อลักษณะภูมิประเทศแบบที่สาม ก็คือแบบที่ราบ สำหรับลักษณะภูมิประเทศแบบที่ราบที่ราบก็คือราบไปเลย ไม่มีสูงไม่มีต่ำเป็นพื้นที่ราบก็จะมีแม่น้ำลำคลองไหลผ่าน เป็นพื้นที่ที่เป็นแหล่งสะสมของตะกอนดินที่อุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การประกอบอาชีพทางการเกษตรนั่นก็คือทำนาทำสวน และลักษณะพื้นที่แบบนี้ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะพบทางภาคกลางของประเทศไทยจ้ะ เรามาต่อลักษณะภูมิประเทศแบบที่สี่กันต่อเลยนะนั่นก็คือลักษณะภูมิประเทศแบบที่ลุ่ม ลักษณะพื้นที่แบบที่ลุ่มนั่นก็คือพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับแม่น้ำ อยู่ใกล้กับปากแม่น้ำ อยู่ใกล้กับชายฝั่ง ไม่ใช่ชายฝั่งทะเลนะพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมีหนองคลองบึง และก็จะมีพื้นที่แบบมีน้ำขังด้วย พื้นที่แบบนี้เหมาะแก่การประกอบอาชีพเลี้ยงสัตว์น้ำ ก็อย่างเช่นเลี้ยงกุ้งการเลี้ยงปลาในกระชังและผู้คนที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยบ้านเรือนเนี่ยเขาจะทำเป็นแบบยกสูงยกพื้นสูงหรือที่เราเรียกอีกอย่างว่าบ้านใต้ถุนสูงก็เพราะอะไรก็เพราะว่าเวลาน้ำท่วมเนี่ย เขาก็จะได้มีพื้นที่ชั้นบนเนี่ยไว้อยู่อาศัย และลักษณะพื้นที่แบบนี้ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะพบแถวแถวภาคกลางของประเทศไทยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ๊ภาคกลางเนี่ยมีทั้งพื้นที่ราบมีทั้งพื้นที่ลุ่มเพราะฉะนั้นพื้นที่ทางภาคกลางของประเทศไทยก็จะเป็นพื้นที่แบบที่ราบลุ่มนะจ๊ะเอาละตอนนี้เราเรียนไปแล้วนะสี่ลักษณะ เพราะฉะนั้น ลักษณะพื้นที่แบบที่ห้าหรือสุดท้ายเนี่ยก็คือลักษณะพื้นที่แบบชายฝั่งทะเล ลักษณะพื้นที่แบบชายฝั่งทะเลเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ต่ำไปเลยนะก็จะมีตะกอนดินตะกอนทรายเนี่ยมาทับถมกันมีป่าชายเลนมีหาดทราย พื้นที่แบบนี้เหมาะแก่การประกอบอาชีพเป็นชาวประมงแล้วก็ให้บริการการท่องเที่ยวด้วยจ้ะ และลักษณะพื้นที่แบบนี้เราจะพบทางแถบไหนเอ่ยทางภาคไหนของประเทศไทยจ๊ะ คือภาคใต้นั่นเอง ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะพบลักษณะพื้นที่แบบชายฝั่งทะเลเนี่ยก็คืออยู่ทางภาคใต้ของประเทศไทยจ้ะ เอาละเรื่องลักษณะภูมิประเทศก็จบไปแล้ว เดี๋ยวเรามาต่อเรื่องลักษณะของภูมิอากาศกันต่อเลยนะสำหรับลักษณะภูมิอากาศของประเทศไทยของเราเนี่ย ประเทศไทยเรามีกี่ฤดูจ๊ะ ประเทศไทยของเราเนี่ยมีอยู่สามฤดู นั่นก็คือ ฤดู หนาว ฤดูร้อน แล้วก็ฤดูฝนนั่นเอง ถ้าเราจะนับไปเนี่ย ฤดูหนาวเนี่ย มันจะอยู่ในช่วงของประมาณ ปลายปลายเดือนตุลาคม ไปจนถึง ใกล้ๆสิ้นเดือนของเดือนกุมภาพันธ์ นี่คือฤดูหนาว ส่วนฤดูร้อนเราจะต่อด้วยฤดูร้อนจากหนาวไปร้อนเลย ฤดูร้อนจะเริ่มจากประมาณแบบใกล้ๆสิ้นเดือนกุมภาเนี่ย หรือต้นเดือนมีนาคมเนี่ย ต้นเดือนมีนาคมไปจนถึง ประมาณ ช่วงปลายปลายเดือนพฤษภาคม แล้วก็ พอเริ่มต้นเดือนมิถุนายนไปจนถึง ใกล้ๆประมาณประมาณเดือนตุลาคมเนี่ยก็จะเป็นฤดูฝน มันก็จะวนเวียนไปแบบนี้ และสิ่งที่ทำให้เกิดฤดูกาลนั่นก็คือการที่โลกของเราเนี่ย โคจรรอบดวงอาทิตย์ โลกของเราโคจรรอบดวงอาทิตย์ครบหนึ่งรอบ เราจะเรียกว่าหนึ่งปี และการที่โลกของเราเนี่ยโคจรรอบดวงอาทิตย์ มันก็ทำให้เกิดฤดูกาล เพราะฉะนั้น สภาพภูมิอากาศของประเทศไทยเนี่ยก็มีอยู่สามฤดู นั่นก็คือฤดูหนาว ฤดูร้อน แล้วก็ฤดูฝน ยกเว้นทางภาคใต้ ทางภาคใต้เนี่ยคือเขาลักษณะภูมิอากาศของเขาเนี่ยเขาอยู่กับทะเลใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีลมทะเลมีอะไรอยู่ด้วย ภาคใต้เนี่ยก็จะมีอากาศร้อน ส่วนใหญ่ก็จะอากาศมันจะร้อนใช่ไหม ภาคใต้เนี่ยไม่มีฤดูหนาวนะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงสภาพอากาศเนี่ยก็คือถ้าฤดูหนาวเนี่ยอากาศมันต้องหนาวเย็นใช่ไหม เราต้องแต่งตัวแบบไหนจ้าเด็กๆ สภาพอากาศแบบหนาวเย็น เราก็ต้องใส่เสื้อผ้าหนาๆใช่ไหม แล้วก็ใส่เสื้อแขนยาว กางเกงขายาว แล้วถ้าสภาพอากาศแบบร้อนล่ะ อู้ถ้าอากาศร้อนๆ เราต้องใส่เสื้อแบบไหนเอ่ย เสื้อผ้าที่มันบางๆ เสื้อแขนสั้น กางเกงขาสั้น ใช่ไหม แล้วก็ถ้าเป็นฤดูฝนล่ะ เราต้อง ต้องเตรียมอะไรบ้าง ถ้าจะเข้าฤดูฝนเราก็ต้องเตรียมเสื้อกันฝน เตรียมร่มใช่ไหม ในเมื่อเรารู้ว่าในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่สามฤดู เพราะฉะนั้นในการประกอบอาชีพเนี่ยส่วนใหญ่ของประเทศไทยเนี่ยก็จะประกอบอาชีพเกษตรกรรมใช่ไหม เขาก็ต้องดูฟ้าดูฝนใช่ไหม ในช่วงฤดูฝนเขาก็จะต้องทำนาปลูกพืชใช่ไหม เพราะว่าเราต้องอาศัยน้ำ ในการทำให้พืชเนี่ยเจริญเติบโตด้วย ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์เนี่ย เราเรียนเรื่องลักษณะของภูมิประเทศไปแล้ว ลักษณะของภูมิอากาศไปแล้ว เดี๋ยวเรามาต่อเรื่องดิน เรื่องน้ำ เรื่องพืชพันธุ์ธรรมชาติ แล้วก็เรื่องแร่กันนะ อ่ะ มาเรื่องดินก่อน อย่างที่สามก็คือเรื่องดิน ดินเนี่ยมีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของทั้งมนุษย์และสัตว์ เพราะเป็นที่ตั้งบ้านเรือนของมนุษย์ แล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ และเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตต่างๆด้วย และอีกอย่างก็คือพืชพันธุ์ธรรมชาติ ก็ต้องอาศัยแร่ธาตุอาหารเนี่ยจากดินเนี่ยเพื่อที่จะเจริญเติบโต อ่ะต่อไปมาดูน้ำ น้ำเนี่ยเป็นทรัพยากรที่มีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิต ทั้งมนุษย์ ทั้งสัตว์ แล้วก็พืช มนุษย์เนี่ยใช้ประโยชน์จากน้ำเนี่ยในการอุปโภคบริโภค แล้วก็ใช้ในการปลูกผัก ใช้ในการคมนาคมสัญจรต่างๆด้วย เดี๋ยวเรามาต่อในเรื่องของพืชพันธุ์ธรรมชาติ สำหรับพืชพันธุ์ธรรมชาติเนี่ย ก็เป็นแหล่งอาหารของมนุษย์ และสิ่งมีชีวิต พืชพันธุ์ธรรมชาติเนี่ยเป็นทั้งอาหาร เป็นทั้งยารักษาโรคด้วย ยารักษาโรคก็อย่างเช่นเป็นยาสมุนไพร และป่าไม้เนี่ยก็ยังเป็นแหล่งกำเนิดของต้นน้ำลำธาร เป็นทั้ง ที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตต่างๆ ทำให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลด้วย ทำให้โลกของเราเนี่ยเย็น ถ้าเราไม่มีป่าไม้เป็นยังไงเอ่ย ถ้าฝนตกลงมามากๆ ถ้าไม่มีป่าไม้ไว้คอยซับน้ำ น้ำก็จะท่วมบ้านเรือนของเรา เราก็จะไม่มีที่อยู่อาศัยด้วย ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูเรื่องแร่ สำหรับแร่เนี่ยก็คือเป็นทรัพยากรที่อยู่ในดินนะ อยู่ในหินเปลือกโลก เพราะฉะนั้นเนี่ยมนุษย์เนี่ย ได้นำแร่เนี่ยมาใช้ประโยชน์มากมาย มนุษย์เนี่ยมีการใช้ประโยชน์จากแร่เนี่ยอย่างเช่นการนำมาใช้ในงานอุตสาหกรรม และพลังงานต่างๆ อย่างเช่น แร่ลิกไนต์ ลิกไนต์คือเป็นก้อนสีดำๆเนี่ย เรามาทำยังไงเอ่ย แร่ลิกไนต์เนี่ยให้พลังงานความร้อน เอามาผลิตกระแสไฟฟ้า และก็แร่ชนิดอื่นๆที่มนุษย์เนี่ยได้นำมาใช้ประโยชน์ ในการดำรงชีวิตจ้ะ เช่นนำมาใช้ในการสร้างบ้านเรือน นำมาเป็นเครื่องประดับ นำมาเป็นส่วนประกอบของยานพาหนะต่างๆและสิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์ที่คุณครูได้พูดไปทั้งหมดทั้งมวลนี้ ก็เป็นสิ่งที่มนุษย์เนี่ยได้นำมาใช้ประโยชน์ทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยจึงต้องช่วยกันอนุรักษ์และช่วยกันประหยัดทรัพยากรให้ยังคงอยู่เพื่อให้ลูกหลานของเราเนี่ยได้มีใช้ ต่อไปในอนาคต แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย